ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ครับเป็นการร้องเพลงชาติสดๆโดยคมสอน สอนประจวบนะครับและนางสาวโชติมาศรีดอกบัวเลือดเนื้อเชื้อไขของโผนกิ่งเพชรครับ